พ่อพระครูปลัดวีระนนท์ วีระนันโท เจ้าอาวาสวัดป่าเจริญราษฎร์ ที่ท่านไปประพฤติ หรือว่าท่านไปทำศาสนกิจของท่านอยู่ที่สหรัฐนะ แล้วก็ขอคารวะแด่ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาส พระอาจารย์สุชาติ ติขวิโล แล้วก็พระมหาสมพงษ์ สุเมธี ที่ได้ให้โอกาสกับผมได้ขึ้นมาแสดงพระธรรมเทศนา แล้วก็ขอเคารพแด่ครูบาอาจารย์ทุกๆ ท่านที่อยู่วัดป่าเจริญราษฎร์แห่งนี้ ขอเจริญพรกับบรรดาท่านโยคาวจรทั้งหลาย ที่ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ณ วัดป่าเจริญราษฎร์ ตั้งจิตตั้งใจมาจากบ้าน หรือว่าจากที่ทำงาน ขอให้ท่านทั้งหลายเอามือลงได้นะ นั่งฟังตามสบาย ตามอัธยาศัย วันนี้อาตมาภาพก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยนะ พูดถึงว่ามาพูดคุย มาสนทนาให้กับท่านโยคาวจรทั้งหลาย ผู้ที่มาตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดป่าเจริญราษฎร์ เพื่อว่ามาละกิเลส ละตัณหาที่ในจิตในใจ หรือว่ามาขัดเกลาจิตใจของตัวของเรา หรือว่าตัวของท่านทั้งหลาย ให้เบาบางไป ให้จืดจางไป นะ มันก็ทำยาก การที่ว่าเราจะทำขัดเกลา หรือว่าจะมาละ ซึ่งความห่วงความอาลัยอาวรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าเราเป็นห่วงเป็นอาลัยอาวรณ์ หรือว่าบริโภคที่เราตัดสินใจมาจากบ้านนะ เราละหน้าที่การงาน จากที่เราเป็นหัวหน้างาน หรือว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่ หรือว่าเรามีอะไรที่บ้าน หรือว่าเราเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรก็ดีที่บ้านน่ะ บางทีเรามาประพฤติปฏิบัติ ถ้าหากเรายังตัดไม่ขาด ละบริโภคพวกนี้ยังไม่ได้ มันก็จะติดอยู่ในจิตในใจ ตะหงิดตะหงิดอยู่ นั่งไปก็คิดหนอ คิดหนอ ก็อาจจะนึกถึงบ้าน บางทีมีแมว บางคนก็จะเลี้ยงแมวเลี้ยงนกเนี่ย นั่นแหละ การที่มาประพฤติปฏิบัติ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าให้ละบริโภคให้หมด ละสิ่งกังวลที่อยู่ในจิตในใจให้หมด ตัดทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อย่างก้าวเข้ามาในวัดแล้ว หรือว่าสถานที่ปฏิบัติที่ใดที่หนึ่ง ไม่ได้เจาะจงว่าที่วัดป่า หรือว่าที่ไหนก็ตาม ถ้าหากท่านตั้งใจไปประพฤติปฏิบัติ หรือว่าที่วัดป่าอัมพวันที่หลวงพ่อจรัญก็ดี หรือว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ตามนะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าให้ละบริโภคให้หมด ความอาลัยอาวรณ์หรือความพะว้าพะวง ให้มาตั้งใจประพฤติปฏิบัติมาทำซึ่ง สติซึ่งสมาธิให้เกิดในจิตในใจของเรา พอเราทำให้ได้ซึ่งมาได้สติได้สมาธิแล้ว เราก็จะได้ปัญญาเนี่ยเรามาทำตัวของเราให้เป็นพระนะ ตอนนี้เรายังเป็นปุถุชนอยู่เหมือนอย่างอาตมาก็เหมือนกันที่มานั่งพูดอยู่เนี่ย ก็สมมุติขึ้นมาว่าเป็นพระ ภิกษุแต่ยังไม่ได้บรรลุอะไรหรอกนะก็มานั่งพูดนั่งเทศนั่งคุยให้ท่านหลายฟังเนี่ย ก็ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาลูกชาวบ้านคนหนึ่งเหมือนกัน ก็พยายาม ที่จะมาฝึกหรือว่ามาขัดเกลากิเลสที่อยู่ในจิตในใจของตัวของอาตมา หรือว่าเหมือนอย่างท่านทั้งหลายพระโยคาวจรทั้งหลายที่มาประพฤติปฏิบัติเนี่ยก็คือมา ฝึกจิตฝึกใจมาขัดเกลากิเลส มาพิจารณาสังขารร่างกายเนี่ยว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นเพียงแต่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ มาประชุมกันเข้า แล้ว ก็สมมุติกันขึ้นมาว่าเป็นตัวเป็นตน ถ้าหากเรายึดในตัวในตนอยู่ การประพฤติปฏิบัติธรรมของเราก็ได้ไม่เต็มที่ นะการมาประพฤติปฏิบัติธรรมเมื่อเราประพฤติปฏิบัติธรรมแล้ว ถ้าหากมันเกิดปัญญาหรือว่าเกิดความรู้แจ้ง ใน ธรรมที่พระพุทธเจ้าทรง ตรัสไว้แล้วเราก็จะได้สติได้ปัญญา ได้เป็นพระ ไม่พระโสดาก็พระอนาคาสติคาม คาหรือว่าพระอรหันต์บางคน ปฏิบัติจนถึงที่สุดก็อาจจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในภพนี้ชาตินี้ก็ได้มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะคนเราทุกคนการสั่งสมบารมีมาไม่เหมือนกัน บางคนก็สั่งสมมาเยอะพอมานั่งปฏิบัติธรรม แค่วันสองวันก็ได้ถึงซึ่งสภาวะหรือว่าได้ความสงบ ได้ซึ่งเห็นซึ่งความจริง ที่ปรากฏในร่างกายพิจารณาถึง ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสังขารนี่ว่าเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่ใช่ของของเราไม่ใช่ของของเขา ทุกวันนี้ ไม่ว่าใครก็ตามแม้แต่ตัวอาตมาเองก็ตามที่ทุกข์ เพราะเราไปยึดอะไรไปยึดติดในสังขารร่างกายก็ดีไปยึดติดในตัวในตนว่าอันนี้ของของเรา อันนี้สิ่งของของนี้ของเราเนี่ยแม้แต่ตัวของเราเราก็ยังยึดว่าเป็นตัวของเราเนี่ยเราถึงทุกข์ นั่นแหละเราจะทำยังไงให้ทุกข์ว่าอันที่ว่าเรา สมมุติขึ้นมาว่าเดี๋ยวไปเป็นของของเราเป็นของของเขาได้ นี่แหละพระพุทธเจ้าก็ทรงให้ทำนี่แหละคือว่าทำที่สุดแห่งทุกข์นี่สติปัฏฐานสี่นี่แหละคือกายานุปัสสนาเนี่ยธรรมานุปัสสนา นี่แหละเนี่ยที่เราทำอยู่เนี่ยคือว่าขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอก็ดี พองหนอยุบหนอก็ดีนี่แหละอันนี้คือการมาพิจารณาว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเป็นสักแต่ว่าธาตุ ธาตุเท่านั้นที่ปรากฏ อย่างเราเดินก็ดี เรานั่งก็ดี สภาวะใดสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรา อันนั้นเป็นเพียงแต่ปรากฏขึ้น บางทีลม บางทีเราก็อยากจะผายลมบ้าง เลอบ้าง บางคนก็นั่งขึ้นบ้าง ขึ้นบนบ้าง ตีลงลุกข้างล่างบ้าง ตีลงข้างล่างก็อยากจะอาการอยากจะผายลมบ้างเนี่ย อันนี้คือเป็นอาการของธาตุลม บางทีนั่งแล้วตัวหนัก อื้อ อันนี้คือว่าอาการของธาตุดิน ธาตุน้ำปรากฏนะ ถ้าหากเราพิจารณาของสภาวะที่มันเกิด